สวัสดีค่ะทุกคน หญิงธิติกานต์จ้า วันนี้นะคะ หญิงจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งที่พักที่เที่ยวนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ ว่าหญิงมาจันทบุรีเนี่ย หญิงจะมีอะไรมาฝากกับทุกคนบ้างนะคะ ยังไงก็ตามไปดูกันเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่เอกสุวรรณโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรี อยากจะบอกว่าที่พักบรรยากาศดีมาก สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่พักเนี่ยอยู่ท่ามกลางทะเลสาบนะคะ เป็นแถวยาวเรียงรายเลย แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยให้ความรู้สึกที่น่ารักแล้วก็เป็นส่วนตัวมาก แล้วในห้องพักนะคะสามารถ พักได้แบบเป็นกรุ๊ปเลยนะคะ ใครมา 5 คน 6 คนหรือว่าครอบครัวใหญ่นะคะ ก็มาพักได้เลย นี่ตรงนี้ก็จะแบบว่าเป็นตะข่ายนะ นั่งชิลๆหย่อนน้ำอะไรเงี้ยนะคะ นั่งหย่อนลงไปในน้ำนะคะ ถ่ายรูปนะ แล้วก็มองไปสิ ตรงนั้นน่ะเหมือนต่างประเทศเลยอ่ะ คือแบบเหมือนท่าเรือ มันให้ความรู้สึกที่ดีอ่ะ นะคะ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะเลย คือมันธรรมชาติมากเลยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ต้นไม้นี่แบบมองไปนี่เขียว รู้สึกว่าสบายตามากเลยนะ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ ที่จันทบุรีนะคะ ก็อย่าลืมมาพักที่นี่นะคะ เอกสุวรรณโฮมสเตย์นะคะ ดีมากอ่ะ รู้สึกดีจังเลย และนี่คืออาหารเช้านะคะที่เอกสุวรรณโฮมสเตย์นะคะ เส้นจันทร์ผัดซีฟู้ดใส่ปู ใส่กุ้งตัวอย่างเบิ่มเลยนะคะ โอ้โห อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่หญิงได้ชิมเส้นจันทร์นะ เขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของที่จันทบุรีเลยนะคะ เส้นจะเหนียวหนึบนุ่ม อร่อย โอ้โห ปูเนี่ยขนาดหญิงยังไม่ได้ชิมนะคะ หญิงยังรู้เลยว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ ดูได้จากคนข้างๆเลยนะคะ นี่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  นอกจากจะมีผัดไทยเส้นจันทร์แล้วนะคะ มีข้าวต้มด้วย แบบนี้ กุ้ง หมู แล้วก็ปลา คือแบบเน้นมาก แล้วใส่เครื่องให้เยอะมาก ดีจังเลยอ่ะที่นี่ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ เวลาดีๆแบบนี้ที่เอกสุวรรณโฮมสเตย์นะคะ ก็มีบริการ สวนน้ำสวนอะไรนะสวนน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ ที่แบบว่าเป็นแพๆอย่างเงี้ยนะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของหญิงเหมือนกันนะ กับการเล่นน้ำแบบนี้ คือตลอดชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่ทำงานตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นพูดง่ายๆเลยหญิงทำงานตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ไม่ได้หยุดที่จะเที่ยวไปไหนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวทั้งทีหนึ่งต้องใช้ชีวิตให้คุ้มนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมาเนี่ยก็เติมพลังหน่อยนี่ หมูเค็ม คุณหญิง แบบนี้อันนี้เป็นชิ้นเล็กนะที่แบบว่าหยิบให้ดูเฉยๆนะจริงๆแล้วชิ้น เล็กชิ้นใหญ่มีรวมกันหมดรสชาติดีมาก เก็บไปได้ 2-3 อาทิตย์ สะดวกมากเลยเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเนาะแล้วกินเพิ่มพลังไปมีข้าวเหนียวข้าวสวยกินได้แล้วจบละเดินทางไปไหนไม่ต้อง แบบว่าลงไปซื้อให้โอ้ยบางคนกลัวโควิดนะคะนี่เลยเอาอย่างนี้แหละพกติดตัวไปไปเดี๋ยวตามไป ถึงแล้ว นะคะเป็นสวนน้ำนะ
โอเค
ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะหญิงอ่ะทำแต่งานตลอดหญิงจะไม่ค่อยได้มาเล่นอะไรแบบนี้เหมือนกับที่เด็กๆหรือว่าในวัยตัวเองที่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยพอมาได้เล่นตอนอายุจะ40แล้วมันก็รู้สึกแบบว่า ตื่นเต้นนะ แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำลึก3 เมตรคือบอกเลยว่าหญิงสูง150หญิงสูงเมตรครึ่งคือครึ่งต่อครึ่งของหญิงเลยนะคะไม่รู้จะเป็นไงแต่ว่ามีชูชีพแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาก็จะมี น้องๆเด็กๆที่เนี่ยดูแลตลอดนะคะ ตื่นเต้นอ่ะพร้อมแล้ว ต้องยังไงบ้างคะ
นอนกอดอกครับ
นอนกอดอก ต้องนอนนะ
นอนกอดอกเลยกอดอกเลยครับอย่าจับหัวหนึ่งสองสามไป
สนุกมาก พอตอนมันจะลงอ่ะมันเหมือนตัวมันลอยแล้วมันแบบ วู้ลงไปเลยอ่ะ เอาอีก ตอนนี้ได้ลงน้ำแล้วตอนนี้บอกเลยว่าขาไม่ถึงแล้ว
เดี๋ยวแม่จะไปนู่นก่อนนะ
แต่ว่าชูชีพดีมากค่ะ ลอย เล่นน้ำกันมาอย่างสนุกสนาน แต่ก็เสียพลังเยอะ นี่พอเล่นน้ำเสร็จแล้วนะ
จ๊ะ
นี่ต้องมากินกันต่อเลย อยากจะบอกว่าที่เนี่ยนะคะที่เอกสุวรรณโฮมสเตย์เนี่ยนะคะ
จ้ะ
มีบริการบุฟเฟ่ให้กับทุกท่านที่มาพักด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยถ้าใครมาต้องมากินอันนี้เลยคือปู
โอ้
เนื้
ใหญ่มากพี่ดูดิอุ้ย
อนึ่ง ใช่ หน้าโอว่าใหญ่แล้ว หน้าหวีว่าใหญ่แล้ว ปูใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่านั้น
นี่แล้วกุ้งบอกเลยว่าเป็นกุ้งลายเสือ
เออ
คือแบบว่าตัวเดียวนี่คือจุกอะ
จุกเพราะว่า
แต่เขา
โดนต่อย <laughs> ไม่ใช่
มันตัวใหญ่อร่อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นะคะ แล้วเนี่ยอาหารซีฟู้ดนะคะ สดๆทั้งนั้นเลยนะคะคือกินได้ไม่อั้น
ปลา ไม่อ่านไม่อ่าน
แต่ขออย่างเดียวนะทุกคนนะ
ใช่
ทาน
กติกา
กติกาก็คือต้องทานให้หมด
ถูกต้องค่ะ
นะคะไม่พอเติมใหม่ได้อีกนะคะ
ใช่เพราะที่นี่เขาว่าไม่ห่วงนะคะสามารถกินได้แบบบุฟเฟ่ต์ไม่อั้น
ใช่ แต่ขออย่างเดียวทานให้หมด
ต้องหมด
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
จริงๆมันเป็นวัตถุดิบคืออาหารเพราะฉะนั้นเรากินให้คุ้มค่าไม่กินทิ้งกินขว้างเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ ใช่ นั่นแหละ เดี๋ยวมากินกันดีกว่านะ
กินเลยนะคุณผู้ชมพี่มันสดขนาดดูหนีบคอ หนีบคอ
ไม่ช่วยอ่ะ แสดงเก่ง
อ่ะลองดูซิว่าติดด้วย ไม่ช่วยเหมือนกัน
หมดกัน